สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนจ้ะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวอีสานคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานมีน้อง มีหลานสะใภ้มากินนำจ้ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้พาหลานสะใภ้มากินนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานพาพี่น้องมากินบักขามจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ว่ามีแต่หน่วยใหญ่ มันเริ่มสิแก่แล้วล่ะจ้ะ เริ่มสิแก่แล้ว นี่ก็บักนาว แจ่วปลาแดกค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดก มันบ่เห็นเนาะ มันถ้าเป็นถ้วยใสมันก็สิเห็นอยู่พี่น้อง เอาละค่ะ จั่งไหนมื้อนี้สาวอีสานพามากินบักขามแจ่วปลาแดกนะจ๊ะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอีสานแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจจากพี่น้องนะจ๊ะ มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันนี่ค่ะ บักขามก็มีแต่หน่วยใหญ่ ไปต่อยมาใหม่ๆสดๆจ้ะพี่น้อง ฮะ
นี่เด้
เอามายังมาฝานดิ บ่แก้วเป็นหน่วยโลด เอาแล้วแต่ตามความชอบ มีดพี่น้อง บ่แม่นขวานดอกเนาะ มา สาวอีสานพามาเค็ดแข้วมื้อนี้พี่น้อง มาค่ะพี่น้อง ลงมือกินนำกันจ้ะ เบิ่งแจ่ว ใส่หัวหอม แจ่วตอนปลาแดกเด้อพี่น้อง ค่ะ แซ่บบ่
แซ่บ
ลูกครึ่งค่ะ ลูกครึ่งเด้อพี่น้องเนี่ย ครึ่งไทยครึ่งลาวจ้ะ ครึ่งไทยครึ่งลาวพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ต้องฝานเปลือก บ่แม่น ต้องฝานอันนี้มัน ผ่าแล้วก็เอาในออกพี่น้อง มันฝาดอัน ฝาดเม็ดมัน บ่ได้ฝานไว้เนาะ บ่ได้ฝานไว้ พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนำกันจ้ะ เดี๋ยวสาวอีสานไปหาซื้อถ้วย ซื้อถ้วยแก้ว ถ้วยใสๆ เวลาคนแจ่วคนหยังสิได้เห็น
น้องคนใดอยากกินก็มากินนำกันเด้อ
มากินนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักกินส้ม เดี๋ยวลองปาด ปาดเบิ่งก่อน ปาดเอาในออกพี่น้อง ลองปาดเอาในออก เดี๋ยวเทื่อหน้าสาวอีสานสิปาดมันเรียบร้อย ปาดแล้วก็มาวางไว้เนาะพี่น้อง
แล้วก็พริกโรย
เดี๋ยวเฮ็ดแบบใหม่ เอามาปาดปาดแล้วก็คนแจ่วราดเลย มันแก่ มันเริ่มสิเหิมแล้วจ้ะ เริ่มสิเหิมแล้ว เอามาดองเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ เอามาเฮ็ดบักขามแช่อิ่ม ขามดอง ปาดไว้เสียดาย โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ยั่วๆ จ้ะ สุดยอด ใส่ตอนปลาแดก ปลาแดกหน่อยๆ ปลาแดกเค็งหน่อยจ้ะ ต้องแกะดอก มันจะบ่ได้เจ็บท้อง กินเม็ดมันพร้อม
มันฝาด มันบ่แซ่บ มันบ่ได้รสชาติ
จ้ะพี่น้อง
มันจะไม่ได้รสชาติของเปลือก
กล้องเป็นมืดๆ บ่พี่น้อง กล้องเป็นมืดๆ แสงสะท้อนข้างหลัง อ๋อแบตคือมืด แบตโทรศัพท์ก็สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำ พี่น้อง ปลาแดก ตอนปลาแดก สิบ่ได้แล่นขี้ซะบ่พี่น้อง กินหลายแล้วแหม หมดหลายหน่วย แล่นขี้แท้มื้อแลงอะ เอากระดาษทิชชู่ใส่บะหัน บ่เป็นหยัง ใส่มือสิพี่น้อง
ยั่ว
โอ้ พี่น้อง คำนี้ ส้ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย เข็ดแข้ว สาวอีสานอิ่มแล้วพี่น้อง เข็ดแข้วจ้ะ กินได้ส่ำนี้ล่ะ
อิ่ม
อิ่มไป
อิ่มแล้ว
<laughs> บ่ค่อยได้กินเด้อพี่น้อง มีแต่นั่งแกะ มื้อหลัง เอามาตำเนาะพี่น้อง ใส่กะปูหน่อย กะปูหน่อย แห้งแซ่บ
กุ้ง
เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวอีสานก็พามากิน นี่แหละค่ะ บักขามแจ่วปลาแดกเนาะจ้ะ กล้องมันก็สิมืดๆแหน่เด้อพี่น้อง สาวอีสานกับหลานจ้ะ ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอีสานแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ไผแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานนะจ๊ะ จักยามใดสาวอีสานสิเว้าเก่งเฮ็ดคลิปที่ออกมาได้ดีเนาะพี่น้อง สาวอีสานก็พยายามอยู่เด้ จักเฮ็ดแบบใดแนวใด เอาละค่ะพี่น้อง สาวอีสานก็สิขอลาไปก่อนนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย